จะมาต่อสติกเกอร์ใช่ไหมลูก
ใช่ ป้ามันมีสองอันเนี่ย ไม่ใช่
แกะทีละแผ่นเอาอันไหนก่อน
วันนี้
อันเอาไหน
วันนี้
เอออันนี้ มันมีกี่ลายเนี่ย อันนี้ลายอะไร อ๋อลายปลาเหรอ อ๋อไม่ใช่ ตัวอย่างเหรอ
นี่ไง
อ๋อ นี่ลายอะไร
เต่าเหรอ
มันมีกี่แผ่นลูกลองนับดูสิ
หนึ่ง สอง สาม สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดอัน
อ๋อ อันละนี้อ่ะเป็นสติกเกอร์เหรอ
ใช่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 
อ๋อ เป็นสติกเกอร์ของเต่าอ่ะ
ก็มันเป็นก็มันมี
อ๋อดูจากนี่เหรอ
เนี่ยมันเป็นนี้เหมือนกันน่ะ
อ๋อดูจากภา อ๋อ ภาษาจีน ภาษาจีนของจีนเนาะ ภาษาจีนเหมือนกัน เรา ใส่ตามหมายเลขใช่ไหม อันนั้นหมายเลขอะไรครับ หมายเลขหนึ่งก่อน นี่ไงนี่ไง เอา มันจะแถมอันนี้มาด้วยนะครับเนี่ย อันเนี้ย ที่หนีบหมายเลขหนึ่งเออ
ร้องเลย เยอะ
หมายเลขหนึ่ง หนีบ แล้วก็ไปติดตรงเลขหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย
อยู่นี่
เลขหนึ่ง อยู่ไหน
อยู่นี่
โอเค เอาให้ ค่าเวลาเด็กๆดูการ์ตูนใช่ไหมเนี่ย ดูการ์ตูนดู อย่างอื่นเนาะ อันนี้
ต่อไปอันที่สอง
อันที่สอง
ได้
เด็กๆชอบติดสติกเกอร์นะครับ ก็ หา
ไม่ใส่เลย
แผ่นมาติดราคาไม่แพงนะครับ อันที่สองก็ติดอันที่สอง ติดที่สอง
ไม่
ก็ทำไป เรื่อยๆใช่ไหม
ไม่ ได้
มันเป็นเหมือนรูปสามมิติ สุดท้ายมันก็จะได้เป็นรูปแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเสร็จแล้วจะเป็นรูป ประมาณสิบเอ็ดแล้วก็
หกสิบสอง
หก หกสิบสอง โอเค ใกล้จะเสร็จแล้ว ไหนเอามือออกหน่อยสิ โอ้ เหมือน เหมือนรูปนี้เลย หกสิบสอง มันถึงเจ็ดสิบ ใช้เวลา ได้ดีมาก ฝึกสมาธิ จากนับเลขไม่เป็น นับเป็นเลยใช่ไหมทีนี้ อ่าเก่งมากเก่งมาก หกสิบสองแล้วหกสิบอะไร
หกสิบสองแล้วก็หกสิบสาม
ถูกต้องถูกต้อง นี่ครับ อ่านี่หยิบไปครับ อันสุดท้ายเจ็ดสิบครับ พ่อดึงให้เอาไปเลย พ่อดึงให้เอาไปเลย สวยงามไหม เดี๋ยวยกให้เพื่อนๆดูหน่อยนะ เจ็ดสิบเจ็ดสิบไหนดูซิเจ็ดสิบ อ่าไหนยกมาให้ดูหน่อย ยกให้เพื่อนๆดูหน่อย โอ้ สวยงามมาก โอเค